น้าสาวกำลังตัด ยอดผักหนามใช่ไหม
ใช่
ไปให้หลานสะใภ้ทำกับข้าวกิน จากบ้านลูกสวนริมคลอง มีเยอะเหมือนกันนะ เออคงพอคงพอได้สักมื้อหนึ่ง
ผักหนามเนี่ยไปทำอะไรกินได้บ้างแม่
ไม่รู้อะแม่ไม่รู้
ลวกจิ้มน้ำพริกได้ไหม
เออลวกจิ้มน้ำพริก
มันเป็นผัก
อืม
น้ำนะ
อืม
น้ำท่วมไม่ตาย
อืมขึ้น
ขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ไม่ได้ปลูก
อ่า
คุณน้าสุจิตตาชโยนี่อะไรแม่เห็นมั้ยน่ะ
เสือ นะ
บนยอดบนยอดเสาเห็นไหม
ตัวมังกรตัวมังกรน่ะ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่
นก เออ
นกอะไร
นกกระยาง นกกระยางใช่ไหมพี่บอย นกตัวใหญ่
นกตัวใหญ่ๆอ่ะ
ๆนกปากห่าง นกปากห่าง อืมนกปากห่าง
มีนกปากห่างด้วยบ้านเรา
เออ นึกว่าบางทีตัวมังกรมันก็ขึ้นไป
อืม